ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกาครับ จากการที่ฝนที่บึงกาฬตกเมื่อ สี่ห้า วันก่อน และก็จากนั้นฝนหมด และก็ได้แสงแดดมาครบ สาม วันเต็มๆแล้ว ทีนี้การที่ทุเรียนของเราได้รับแสงแดดเต็มๆ สาม วันเนี่ย ความพัฒนาการของทุเรียนนั้นเป็นอย่างไรบ้างมาดูใกล้ๆเลยครับเราจะเห็นว่าขณะนี้ยอดของทุเรียนต้นต้นนี้นะครับ เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะครับ นี่คือยอดใหม่ที่กำลังออกมา ภาพรวมทั้งต้นนะครับ ก็คือต้นนี้เขามีการแตกยอดอ่อนออกมาแล้วเรียบร้อย ถือว่ายอดอ่อนชุดนี้ใบชุดนี้น่าจะเป็นใบสามของปีนี้นะครับ ในการที่เราจะเริ่ม สะสมอาหารเอาดอกในช่วงที่กำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ เป็นจังหวะดีในการที่เราจะส่งเสริมเลยครับ ส่งเสริมเพื่อให้ใบ ยอดอ่อนชุดนี้ที่กำลังแตกออกมาเนี่ยขยายออกมาเต็มที่ อา อาจจะใช้เวลานับจากนี้ไปประมาณสามเดือนข้างหน้านะครับ ใบชุดใหม่ที่ออกมานี้ก็จะแก่ พอใบชุดใหม่ออกมาแก่ปั๊บก็จะเข้าสู่ช่วงที่จะเอาดอกทันที ถ้าหากว่าเรานับไปนะครับ เราก็จะนับเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาก็น่าจะถึงประมาณเดือนธันวาถึงจะออกดอกนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์หมอนทอง อายุหกปีเต็มนะครับ ปีที่แล้วนี่เราแขวนลูกไว้ทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับ ปีนี้เราก็จะดำเนินการ สะสมอาหารในช่วงนี้เราสะสมอาหารได้เลยนะครับ ท่านที่จะใส่ปุ๋ยในการสะสมอาหารเตรียมเอาดอกนี่ก็สามารถใส่ได้ทั้งสูตรเสมอหรือสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็ได้แต่ของเรานั้นเราจะดำเนินการพ่นน้ำหมักให้กับทางดิน ซึ่งเราพ่นปีนี้ในช่วงนี้นะครับ เราตั้งใจว่าเราจะพ่นทุกสองวันทุกสามวันนะครับ เราจะพ่นทางดินไปเลย อ่าส่วนต้นนี้ก็เช่นกันครับ ต้นนี้ก็ออก ออกยอดอ่อนออกมาเช่นกัน เพราะว่าจะในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่เพื่อนบ้านของเราตัดป่ายางพาราตรงนี้ออก จึงทำให้ซีกด้านนี้นะครับซีกด้านนี้ได้รับแสงแดดเต็มที่เลย จากที่ไม่เคยได้รับแสงแดดในภาคบ่ายเป็นเวลา ห้าหก ปี ต่อไปนี้เขาได้รับแสงแดดเต็มที่แล้ว ต้นก็เลยรู้สึกว่าจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น นั่นคือแดดดี รากดี ดินดี อาหารดี เขาก็จะทำ พัฒนาการของเขาได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเรื่องของกิ่งแขนงนะครับขณะนี้กิ่งแขนงของเขายังไม่แก่ยังไม่เขียวเข้มเต็มที่เราจึงยังไม่มีการแต่งแขนง เข้าใจว่าต้นนี้เราจะไปแต่งแขนงเอาทีเดียวพร้อมกับแต่งดอกจะดีกว่า เพราะว่าภาพรวมของเราแล้วใบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเราก็คงจะ ใช้วิธีการบางต้นเราก็แต่งแขนงบางต้นเราก็เก็บแขนงไว้เพื่อที่จะเป็นการเรียนรู้และก็เป็นการศึกษาเปรียบเทียบนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ